ก็โอเคนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราจะมาทำการอธิบายกับตู้เพิ่มเลเวลนะครับ แบบให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น ก็ตู้เพิ่มเลเวลเนี่ยจะอยู่ที่ด่าน My Hero Academy นะครับ Hero City นั่นแหละ ก็ตู้เพิ่มเลเวลเนี่ย จะใส่เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอามาก่อน โอเค ตู้เพิ่มเลเวลเนี่ยอยู่ใน My Hero นะครับ แล้วก็เงินในการปลดเลเวลถึงเลเวลร้อยเนี่ย อยู่ประมาณนะครับ แค่การประมาณอยู่ที่ประมาณ สามสิบ billion ประมาณนั้น เพราะตอนนั้นเนี่ยผมมีเงินอยู่ประมาณ เก้าสิบ B ผมกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆ ก็น่าจะประมาณ สามสิบ B นะครับในการกดเพิ่มเลเวลร้อย ก็เลเวลร้อยเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี แปดล้านสามแสนสี่หมื่น อี เอ็กซ์ พี ต่อ หนึ่ง ชั่วโมง อี เอ็กซ์ พี นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในเกมก็ได้นะครับ สามารถออกจากเกมไปเลย เป็นแบบออฟไลน์คือแบบเราไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยัดตัวไปแล้วก็ออกไปทำอย่างอื่นได้เลย แล้วมันก็จะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆจนกว่าเลเวลเราจะตันเลยนะครับเราเอาเกะใส่เนี่ย แล้วก็สามารถกดสตาร์ท มันก็จะบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมงก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณแปดล้านเนี่ยผมพูดไปนั่นแหละ แล้วมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถออกกลางคันได้แล้วก็ก็ยังได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมนะ ก็โอเคครับ คลิปนี้มีเท่านี้เอง ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ